1 2 3 4.
T Action
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับอยู่ผมและ GameRGhostTV อยู่แบบ Minecraft Hexxit กันอีกแล้วอยู่กับใครครับผม
<laughs> คนเดิมเจ้าเก่านะจำไม่ได้เหรอ ถามทำไม
จำไม่ได้หรอ
ถามทำไม
ใครครับใครครับ
Start Game TV นะฮะแหมนะฮะตอน
โอ้เย่ครับอยู่บาร์เที่ยวไหร่แล้ววะ
อยู่กับ part ที่เท่าไหร่ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะฮะโอเค
ได้ครับจำไม่ได้นะครับเราจะไป
ก็ part นี้เราบอกว่าเราจะไป Twilight Forest นะครับซึ่งนี่ครับ
ไลฟอร์เฮเรสนะครับ
ซึ่งมันต้นไม้มันเกิดอินดี้มาก
ร้อย อินดี้มากโอเคเราโดดลงไปดีกว่า
โอเคครับ กระโดดลงไปแล้วฮะ
ครับโอ้ยไวมากโอ้โห
โอเค อุ้ยมาถึงแล้วเหรอ โอ้ไม่ต้อง
ถึงแล้วเหรอโคตรไวเลย
ใช่ โอเค ซึ่ง Twilight Forest ก็จะเป็นแบบ
ไม่เหมือนตอนที่คอมเก่าเลย
<laughs> คอมเก่าแม่งค้างเลยนี่ครับซึ่ง
ใช่
Twilight Forest ก็จะเป็นแบบมืดๆฮะ ก็จะเป็นแบบมันไม่มีตอนเช้าฮะ แต่ว่า
ได้
มันจะมีแสงจากไอเนี่ยไอ เห็นไอแมลงนี่ป่ะฮะ เนี่ย
ตอนนี้พี่ไม่เห็นใครเลยมาถึงก็ไม่เห็นใคร
เห็นผมป่ะ
ครอปอีกวาร์ปครอป
warp ยังไงอะ
ไม่
warp ไงอะ
มองไม่เห็นอะ
พี่มองไม่เห็นผมเหรอ
ใช่
<laughs> เดี๋ยวผมแกล้งพี่ได้แล้ว
แป๊บ
อ่ะ
กลับแป๊บแล้วก็มาใหม่
อ๋อโอเค
เนี่ยบัส
ไหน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 พี่โกด
เอาคิด
เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยหมาเฮ้ยหมา
เฮ้ยว้าว
หมาฆ่าหมาดิ ฆ่าหมา นี่พี่เห็นต้นไม้นี่ป่ะเนี่ย
เห็น
นี่เห็นไหมมันจะมีแมลงเกาะเว้ยนั่นแหละแมลงตัวนั้นโอ้ยตกหลุม
อ้าว
ตกหลุม Twilight Forest อ่ะพอดีเจอเห็นพี่แล้ว
กลับ ไป
พี่เห็นผมไหม เห็นเนี่ยเห็นผมปะ
เห็นแน่เลย
เนี่ยผมโยนของมาเนี่ยพี่เห็นผมปะ เนี่ยผมโยนของมาเนี่ยเห็นปะ เนี่ย
แป๊บ
<laughs> แล้วพอพี่กลับพี่มาใหม่ผมก็จะไม่เห็นพี่อ่ะ
ตั้งแก
เออช่างมันบั๊กช่างมันโอเค เดี๋ยว part นี้ผมว่าผมจะหาไอ้ต้นไม้ hexxit ให้เจอฮะซึ่งต้นไม้ hexxit ใน Twilight Forest หาง่ายมากเลยฮะมันจะแบบอุดมสมบูรณ์
ลองเดินไปก่อนปะ
ใช่เราเดินดีกว่า เดินหาฮะโอเคเราจะแยกย้ายกันแล้วก็ค่อยมาเจอกลับมาเจอกันตรงนี้นะ
เอา
อย่าลืม mark จุดเอาไว้ด้วยนะฮะ
เอฟไว้ก่อนแล้วก็ติ๊กไว้
โอเคผม mark ไว้แล้วนี่หว่าใช่ป่าวะ
ว่า วาร์ป วาร์ป เขียนไปวาร์ป
ผม mark ไว้แล้วนี่หว่า
เรียบร้อยเขียนแล้ววาร์ป
โอเค ซึ่งไปเอ้ยผมเจอพี่แล้วอ่ะ
อ้าวแสดงว่ามาแล้วสินะ
โอเคแต่ว่าแยกย้ายกันก่อนดีไหมเราจะได้ไป หาต้นไม้ hexxit อีกแค่ต้นเดียวผมต้องการต้นเดียวอ่ะ
เดินหาเลย
งั้นไปด้วยกันช่วยกันหานะ
ใช่ช่วยหาไง
ใช่ part นี้ผมต้องหาต้นไม้
โอเค
hexxit ให้ได้อันหนึ่งฮะเดี๋ยวผมจะแบบทำอะไรให้ดูฮะมันเป็นอะไรที่แบบ Amazing มาก มันต้องเจอดิมันจะเป็นต้นไม้ hexxit พี่น่าจะรู้จักอยู่นะ
ใช่ใช่
อันนี้ระวังอันนี้ระวังบอกว่าตัวอะไรวะ ช่วยกันหามันผมว่าต้นไม้ hexxit อะมันจะอยู่แถวแบบ แถวที่มันจะเป็นแบบตรงอู้ อะไรเนี่ยพี่โกเฮ้ย
เฮ้ย
fire เลย
เฮ้ยด้านหน้าคืออะไรโอ้โห
โหนี่มันภูเขาไฟระเบิด
ยอด โอ้ อะไรฟอเรสนี่คืออะไรน่าสนใจน่า
ใช่มันจะเป็นแบบ
ไม่เคยเข้ามาเลย
ใช่มันจะเป็นโลกอีกโลกหนึ่งเลยอะพี่
ไม่เคยเข้ามาเลยอ่ะ
ใช่โอเคเดี๋ยว ผมจะหาต้นไม้ hexxit ให้เจอ
มีภูเขาไฟระเบิดด้วย อืม
ผมจะหาต้นไม้ hexxit ให้เจอหนึ่งอันหนึ่งต้น แต่อุ้ยตัวอะไรพี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมังกรพี่โกนมังกรพี่นี่มันไอ้นี่นี่หว่า
ใช่อ่ะ
นี่มันดันมังกรในตำนานนี่หว่า
ไหน ใช่อ่ะตรงนี้ด่านมังกร
อันนี้จริงๆมันหายากด้วยอันนี้มันจริงๆมันหายากพี่ดูตรงเห็นหน้าตรงหน้าเราปะ
โอ้ โอ้โห
ถ้าเราฆ่าเราจะได้หัวมังกรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห มังกร
นี่มันของอะไรแต่อย่าเพิ่งสู้ดีกว่าเพราะว่ามันตีแป๊บเดียวเราก็ตายถ้าเราแบบของยังไม่เทพดูชุดพี่ผมก็รู้ว่าตีครั้งเดียวพี่ก็ตาย
สุดยอด โอ้ยตาย
<laughs> เราทักทายมันหน่อยดีไหมทักทายไป
ครับ แล้วคุณมังกรครับ
โหยิงธนูไม่ ขนาดยิงธนูใส่หน้ามันยังไม่เข้าอ๋อรู้แล้วรู้แล้วคือมังกรตัวนี้เนี่ยถ้าจะยิงให้เข้าอ่ะตอนมันพ่นไฟอ่ะมันจะอ้าปากไว้เราต้องยิงธนูให้ใส่ปากมัน
อ๋อ อุ้ยเลือด1,000นู่น
เลือด1,000อ่ะสู้ไม่ไหวหรอกกลับก่อนกลับก่อนกลับก่อน
ตาย แต่เราได้เจอเว้ย
mark เฮ้ย mark จุดตรงนี้ไว้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวผมจะ mark ไว้ฮะผมจะ mark ว่า มังกรครับผม มังกรนะครับผมโอเค โอเคครับผมไปวิ่ง ระวังมันฆ่าพี่ตายนะ โอเคตรงนี้ผม mark ไว้ตรงว่าเป็นมังกรแล้วกันนะฮะเพราะว่า
อ้าว
เดี๋ยวรอเราแบบโหดๆเราค่อยกลับมาฆ่ามัน
เจอกันอีกที รู้กันรู้กัน
ใช่ รู้กันโหดรู้กันเดี๋ยวกลับก่อนตอนนี้เรากากอยู่
เป็นไอ้ก้าอะไรประมาณนั้น
ไอ้ก้า เดี๋ยวเราไปหาต้นไม้ hexxit ต่อดีกว่า
ใช่ใช่
ต้นไม้ hexxit ผมว่ามันไม่อยู่แถวนี้หรอกแถวนี้มันไม่มีหรอกมันจะมีแต่แบบพวกอุดมสมบูรณ์อ่ะเป็นหญ้าอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้มันในนี่มันถิ่นนี่เว้ยมังกร
มันแบบถิ่นมังกรแบบไหม้ไปทั้งไอ้นี่แหละ ไหม้ไปทั้งป่าแล้ว
นานๆทีเจอนานๆทีเจอตัวแบบนี้โอ้โห
โอ้โหแบบมันอันนี้มันคือบอสนะเว้ยพี่มันหายากด้วย
ใช่อะ โอ้ยเจอบอสทีที่สุดเลยเป็นเทพเลย
โอ้โหเดี๋ยวค่อยมาฆ่า เดี๋ยวค่อยมาฆ่า
ร้อยเทพก่อนรู้เลย
ใช่ตอนนี้เราแบบกากอยู่
ใช่
ดูจากชุดก็รู้แล้ว
ตอนนี้พังไปแล้วอ่ะ
<laughs> แต่ทำไม Twilight Forest มันหานี่ง่ายอยู่ไม่ใช่หรอวะ หาต้นไม้ hexxit ง่ายอยู่แต่ทำไมผมหาไม่เจอสักที
เออสุด
โอ้ยค้างบ่อยมากเลย
อ๋อเออ
ค้างบ่อยมากเลย เฮ้ยนี่ไงเขาวงกต พี่โก๊ตสนใจไปเล่นเขาวงกตปะ
ไหนอยู่ไหนอะ
แล้วพี่อยู่ตรงไหนเนี่ยตอนเนี้ย
อยู่ตรงนี้อะไร
ตรงไหนอะ
เนี่ย
ตรงไหนบอก x y z มาลบอะไร
อยู่ลบ20เอ้ยลบ z 20 เอ้ย x x z วะ
ลบ ลบ x x
x x x ลบแก้นะ
นี่เจอแล้วตามมา
ผมกดไปได้หมดอะ
เดี๋ยวผมพาพี่ไปตรงนึงเว้ยตรงนี้มันสนุกมากเลยนะเว้ย เราต้องเข้าไปใน ไอเนี่ยเขาวงกตถ้าออกมาได้ก็ดีถ้าตายก็ต้องวิ่งเข้าไปเก็บของใหม่ จะเสี่ยงไหมจะเสี่ยงไหม
ไปก็ได้ปะ
แต่เขาวงกตมันไม่ยากหรอกถ้าเราจะอยากออกมาแล้วก็แค่ต่อบล็อกขึ้นมามันก็ออกมาได้แล้ว
ได้
นี่ เฮ้ยมันไม่ใช่เขาวงกต มันไม่ใช่เขาวงกตแต่ทำไมในแมปมันเหมือนเขาวงกตเลยวะ มันคืออะไรวะ เฮ้ย นี่
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้
ตัวอะไรกันเนี่ย
ตัวอะไรวะเนี่ย
ตุยแล้วบอกนะ
นี่ตุ๋ยเออ เฮ้ยพี่โก๊ตเคยเห็นปะเนี่ย
ไม่เคย
มันคือตัวอะไรวะฆ่าแม่มเลย
ข้าวเลย
เออมันจะ drop อะไรวะ
อะไรวะ
เอา
หายไปเลย
กูจะฆ่าทำไมวะเนี่ย เฮ้ยปะ
ถ้าแบบว่ารู้ไม่รู้มันคือตัวอะไร
ใช่ เดี๋ยวเราจะไปอุ๊ยทำไมต้นไม้มันมีไอ้นี่ด้วยเรนโบว์ด้วย
เออเรนโบว์
<laughs> เฮ้ย
โอ้เรนโบว์
มันมีต้นเดียวในไอ้นี่ด้วยนะเว้ยใน
เออว่ะเรนโบว์เลย
ขโมยไป ขุดเลยฮะอย่างนี้
บ้านเลย อุ้ยอุ้ย
อุ้ยมี
ปลูกไปปลูกไปปลูก
เอาไปปลูกฮะไม่เคยเห็นเราต้องเอาไปปลูกฮะ
ได้ครับ
โด
นี่แหละครับกิจวัตรประจำ
ใช่
พาร์ท
จะมา เฮ้ยเราจะมาหาต้นไม้ hexxit นะเว้ยพี่มัน
เออว่ะหายากจังเลยรู้สึก
ทำไมมันหายากจังวะปกติมันหาง่ายกว่านี้นะเว้ย
อันเดียวไม่ใช่เหรอ
เดินเดินไปก็เจออ่ะ อันเดียวอีกอันเดียวผมก็ทำแบบ ชุดในตำนานได้แล้วว่าเสกดีไหมเนี่ย
ละเอียดเลยตำนานเลย
นั่นแหละ
อือ
รู้สึกถ้ามันจะหาง่ายๆนะมันต้องไปหาในที่ราบเว้ย
บอกว่าอะไรอ่ะ ตอนนี้บอกว่าพี่สตาร์ทเกมหายไปไหนไม่ได้หายไปไหนครับแค่ไม่ได้
ในที่แบบ
cast เกม
<laughs> ไม่ได้หายไปไหนคือแบบไม่ได้ว่างมันก็ว่างนะแต่แบบ นะฮะ
อะไร แบบอะไร
<laughs> ขี้เกียจ
เกลียดนะครับตามนั้นเลยครับโอเคครับตามนั้นนะครับ
ไม่ต้องถามว่าหายไปไหนครับพี่ตายไปแล้วหรือเปล่าอะไรแบบโดนรถชนนะแถวบ้านตายเหรออะไรเงี้ยนะฮะผม
แต่สุดจะ อะไร
แต่จริงๆคือ
ตกโถส้วมเงี้ยตาย
ตกทุยนะแต่จริงๆคือขี้เกียจ
เก็บสลังยาว
<laughs> ใช่สันทุยสันหลังยาวเลยฮะ ซึ่งทำไมผมหาต้นไม้ hexxit ไม่เจอสักทีเนี่ยผมวิ่งมา 80,000 โยนแล้วเนี่ย
ไปฝึกโยนแล้วได้
เฮ้ย
อุ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
อันนี้ก็หายาก
โอ้โหทำไมเราเจอแต่ของดีๆทั้งนั้นเลย
เฮ้ยทำไมเราเจอแต่ดันวะอันนี้มันก็ต้องแบบหายากเหมือนกันนะพี่
โอ้โหแสดงว่าเราเจอหมดเลยดิ
<laughs> เออ ไม่เจอต้นไม้ hexxit แต่เจอดันหายากโอ้โหสงสัยแบบมันแบบอยากให้เราลองเข้าไปดูอะไรเงี้ยเผื่อแบบ
แสดงว่าเจอแต่ดัน ได้
ลองปะลองปะ
เอาไปดูก็ได้ปะ
เข้าแบบสำรวจสักหน่อย
เลยล่ะ
ไม่คือสำรวจไงเดี๋ยวผม mark จุดเอาไว้ด้วย
โคตรเถื่อนเลยขุดอย่างนี้เลย
mark จุดเอาไว้ด้วย mark จุดเป็นอะไรดี
ทางเข้าดิเฮ้ย
งานเข้าเนาะ งานเข้าแล้วโอเค
งานเข้าแล้ว
mark จุดชื่องานเข้าแล้ว
ทุบเลย
โอเคขุดเข้าไปเลย
ทุบเข้าไปเลย
มันหาทางเข้าไม่เจอขุดเข้าไปเลยฮะง่ายดี
ใช่นั่นสิ นี่คือหลักการในการขุด
หลักการในการเข้ามาที่ถูกต้องนะอุ๊ยเฮ้ยอะไรวะ พี่โก๊ตเข้าไปก่อนดิ โก๊ต อู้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 เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ตายตาย
บวกเลยบวกเลยตัวทีละคนเลยมา
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรน่ะเอ้ยทำไมหนังสือมันลอยได้ <laughs> ทำไมหนังสือมันลอยได้วะ
วิ่งตื่นสู้กับเราอ่ะ
อะไรนะเรื่องหลังหนังสืออะไรเหรออะไรอะหนังสือเหรอเอ้ยอะไรได้อะไรได้หนังสือมาตั้งเล่มหนึ่ง ทำไมมันรู้สึก เยอะจัง
ว้าว นี่ยังสวยงามจริง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวแรว่ะพี่โก๊ต
ๆใช่อ่ะ
แต่ข้างบนนี้มันข้างบนสุดเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ไม่อาจจะสามารถฆ่ามันได้เว้ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะคือมันต้องทำยังไงไม่รู้อ่ะเพื่อที่จะฆ่ามัน แต่เราตีมันไม่ตายเข้าใจไหม
โอ้
แต่มาช่วยผมฆ่าตัวแรหน่อยดิผมจะเอาของ drop บางทีตัว rare มันอาจจะ drop ของดีก็ได้นะ บางทีอุ้ยอุ้ย ฆ่าได้ยังอ่ะตัว rare
อย่าง
ฆ่าได้แล้วเนี่ยได้อะไรมาก็ไม่รู้อ่ะ กลับก่อนไหมกลับก่อนไหมเราจะไปหาไอ้นี่เรานอกเรื่องมาไกลเลยเนี่ย
เออใช่ต้องเลือก
อะไรอะล่ะ อะไรวะเนี่ยเอ้ยเฮ้ยอันนี้มัน พี่โก๊ต
ว่า
อันนี้มันดูวัตถุดิบมันดิวัตถุดิบในการสร้างไอ้กางเกงเนี่ย พี่ห้ามขโมยไปนะเว้ยผมขอแลกกับกางเกงเพชรผมอะกดตัว
ดูไงวะ ดูไงวะ
R ถือมาแล้วกดตัว R
โอ้โห
มันคืออะไรก็ไม่รู้อะซึ่งอะเอากางเกงเพชรผมไปอะผมให้ฟรีเลย
เข้าใจ มันจะหายาก
มันน่าจะหายาก อันไหนที่แบบน่าจะหายากผมโดมาหมด
เออ
<laughs> เดี๋ยวมันมีผมต้องการนะมันอยู่ตรงไหนวะ
วอน
อันเดียวอ่ะอันเดียวอ่ะคืออันเดียวไง ไปแยกย้ายกันไหมมันเผื่อจะหากันง่ายมันเผื่อมันจะหาง่ายขึ้น
ได้ผมที่ไหนละ
ไม่ก็หาไบโอมที่มันแบบเป็นที่ราบอ่ะไม่ใช่แบบมีต้นไม้อ่ะมันจะเป็นไบโอมที่ ไอเนี่ยที่อุดมสมบูรณ์ที่สุด
ลองวิ่งหาดูอะ
โอเคงั้นแยกย้ายกันก่อนแล้วกันนะ เอ้ยเอ้ยอะไรน่ะสีม่วงๆอ่ะเดี๋ยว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 คอมค้างแป๊บนึงเกมค้างฮะอะไรสีม่วงๆวะเมื่อกี้
ไหนวะ
ไม่ใช่มันคือนกไอ้บ้า เห็นนกเป็นเริ่มหลอนแล้วฮะตอนนี้เห็นนกเป็นต้นไม้ hexxit ฮะ เราต้องดูดีๆฮะเราต้องแบบสายตาดีๆฮะ ถ้าผมเผื่อผมอาจจะผ่านมาหลายหลายต้นแล้วมั้งเนี่ย แต่ผมแบบไม่ได้ดู ตรงไหนว่า คือช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่แบบน่าเบื่อมากเลยแต่ถ้าเราได้แล้วเราจะแบบโหดมากเลยบอกเลย
โอ้ฮาเลลูยาเลย
ถ้าเราได้เราจะโหดมากเลยฮะบอกเลยแต่ว่า
แค่เขียวเลย
ไปหาบนโลกไหม
เออบนโลกก็
<laughs> ผมว่าบนโลกยังจะหาง่ายกว่าอีกนะ
นี่แค่มาสำรวจเฉย
เอออันนี้คือสำรวจ โอเค เจออะไรแบบเด็ดๆก็บอกกันด้วยนะแบบเจออะไรแบบ
ก็ซิลล่าอย่างเงี้ย
เออก็ซิล่าวิ่งเลยก็ซิล่าแม่งฆ่ายากชิบหาย เลือด 70,000 80,000นะฮะ
ทำไม
<laughs> ถ้าใครเคยเล่น
โอ้โห
<laughs> ใครเคยเล่นมอสก็ซิล่าโอ้โหแล้วดูดาบกู
เข้าใจความรู้สึกครับ
ดาบผม damage แค่19ไอ้10 90อะไรเงี้ย90ทุยไม่ใช่19
มันตั้งหมื่นนู่นเลย
ตีประมาณล้านรอบฮะแล้วแม่ง1 วินาที ไอเลือดมันเพิ่มประมาณ100
โอ้โหไม่ต้องตีแล้วแหละ
<laughs> คือเจอ
ครับบูทเว้ยบูทโหด
เออ คือตอนนี้นะฮะก็ อยู่กับการเดินทัวร์นะฮะ Twilight Forest นะครับผม นะฮะวันนี้ก็มาอยู่กับภูเขาในตำนานนะฮะ แล้วเราก็เจออะไรก็ไม่รู้ที่มันเป็นสีขาวๆเอ้ยไม่ใช่สีฟ้าๆนะฮะมันเหมือนกับ
เหี้ย ขาวเลย
อะไรสักอย่างนี่แหละนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปดู
เจอต้นไม้ใหญ่
เจอต้นไม้ใหญ่
ใช่ใหญ่มาก
ๆเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยตัวล่องหนแลเว้ยตัวล่องหนแล เฮ้ยเฮ้ยได้ผมเฮ้ยผมได้ชุด
คืออะไร
เซตเดียวกันกับไอ้เมื่อกี้
ใช่อ่ะโหดีเลย
เฮ้ยอ๋อแต่มันไอเนี่ย มันปกป้องมันเท่ากับ ไอเนี่ยเท่ากับเพชรเลยอ่ะ คือ
ของ
ก็คือมันเท่ากับเพชรไง
ไม่เจอเขาวงกตว่ะ
เข้าลองเข้าไปดูแล้วพี่ก็ เกิดใหม่
จำ
<laughs>
หนามนี่ว่ะ ไม่ใช่วิธีที่โกงเว้ย เดินหยุดเดินขึ้นเลย
กระโดดกระโดดกระโดดอุ้ย เดินเดินขึ้นบางทีมันอาจจะเป็นหนามก็ได้นะมันอาจจะแบบติดพิษ
นั่นแหละหนามนั่นแหละแต่พี่ใช้ไม้ไง
อ๋อใช่ไหมกันไว้ใช่ไหม
ใช่เดินกันเลย
ไอ้เด้อเอ้ย
เอ้า ก็เกมไม่ได้บอกกำหนดกดไว้ดิ
เออใช่ว่ะงั้นตรงแถวแถวกลางๆหรือตรงไหนอะมันจะมีกล่องอยู่พี่ก็ลองเปิดดูกล่องมันจะมีของดีอยู่
นี่ไงเจอแล้วเนี่ยกล่องเต็มเลยมีหมาด้วย
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละระวัง
จะสู้ไงดีเนี่ย
ระวังหมาก็เปิดกล่องอยู่ข้างบนดิหมามันขึ้นมันบินไม่ได้นี่ใช่ปะล่ะ
ไม่เปิด
เฮ้ยเจออีกกันแล้ว
ไม่ถึง ดีดีเลยดีเลย
ไม่ผมเจอไอหอคอยที่เรามาไอที่เราเจอเมื่อกี้อ่ะอีกอันอ่ะ
แล้วเหรอ
เออแปลว่ามันไม่ใช่ของหายากอะดิ
save save อีก save อีก
เฮ้ยเดี๋ยวค่อย save ก็ได้ผมรอให้เราจบไปนี่ก่อน
ได้
เฮ้ยเอ้ย เอ้ยได้หมวก
ได้ไปเยอะเลย อุ้ยเจอตัวม่วงว่ะตัวอะไรไม่รู้อ่ะอุ้ย สวนสวนแล้วสวนพี่ลวกพี่ลวกตัวแล้ว
ไอ้ยะ ระวังนะพี่ระวังนะหนีก่อน
เฮ้ยอุ้ยเยอะเลย
อย่าตายแล้วกันถ้าตายเราต้องวิ่งมาไกลเลยนะ แต่ทำไมผมหาไอ้นี่ไม่เจอวะ
มีกลับประตูแป๊บกลับประตูทำไมแล้ว
ทีพีไปหาพี่ได้ไหมเนี่ย
ใจเย็นไม่ได้ก็เดี๋ยวกลับทางเดิมเลย
โอ้มันไกลนะเว้ยผมเดินมา ก็ไม่ไกลนี่ แป๊บนึงนะถ้าจะกลับทางเดิม ตรงไหนวะ home อยู่ไหนวะ home ถ้าจะกลับทางเดิมก็แค่500บล็อกเดี๋ยวผมเดินกลับเดี๋ยวสำรวจไปด้วยแล้วกัน พี่อย่าลืมแบบกวาดสายตาดูไปเรื่อยๆนะเพราะว่ามันอาจจะมีแบบ ต้นไม้ให้สิทธิ์อะไรประมาณเนี้ย เจอแล้วแบบผมรวยเลยผมไม่ให้พี่หรอก
เย่
<laughs> แต่ผมจำได้นะหลายๆ part ที่ผ่านมาผมเก็บต้นไม้ให้สิทธิ์ไว้ตรงไหนก็ไม่รู้อะสักแห่งอะผมลืมแล้วอะ ต้นเดียวอะผมต้องการแค่ต้นเดียวแต่ทำไมต้นเดียวมันหายากจังวะ
มันก็เป็นอย่างนี้มันก็เป็นอย่างนี้
โถ่เอ้ย หายากจัง เซ็งเลยตอนนี้เซ็งเลย
เป็น
เนี่ยถ้าแบบมีต้นไม้สิสักต้นหนึ่งเนี่ยผมจะร้องเลย ร้องเพลงให้พี่โก๊ตฟังเลย
อยากจะร้องไห้
<laughs> อ่ะทุย
ในเวลา ว้าว
เฮ้ยกอง อะไรวะ <laughs> แห่อะไรล่ะ
หลอกก็ไม่เว้นกวางก็ไม่เว้น
เอาแล้วเอาแล้วข้างล่างมีตัวอะไรไม่รู้เต็มไปหมด ถ้าผมตกลงไปผมก็ต้องตาย
ไปผิดก็
แต่ผมไม่ยอมตกอุ้ยมีไฟด้วย
คอยดูอุ้ย
มาเป็นไฟเลยเหรอ มาเป็นไฟเลยเหรอแซด
ตัววาร์ปอีกแล้ว
เอาไงดีวะเอาไงดีวะ
โอ้ย
ต้องการอะ
ตอนนี้วิ่งไปไว้ในฟอเรสต์อยู่
ต้องการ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าขึ้นมา อย่าขึ้นอย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมาขึ้นมาตายนะขึ้นมาตายนะขึ้นมาตายนะบอกเลยขึ้นมาตายนะ
กัดหูด้วย
มาอุ้ย TNT TNT fuck you fuck you TNT fuck มันไม่ใช่ TNT มันคือ creeper ไอ้บ้า เอ้ยแต่เอ้ยเอ้ยแต่หมวกผมมันช่วย เอาแล้วไปแล้วครับพี่น้อง พี่โก๊ตผมไม่อยากจะโม้ว่าหมวกผมอ่ะ มัน enchant อย่างหนึ่งเว้ยมันคือมันจะดึงดูดเว้ยมันจะดึงดูดสิ่งของอ่ะที่ drop มา แบบวนรอบตัวผมเลยอะตอนเนี้ยสิ่งของแบบที่
อ๋อ
drop คือผมไม่ต้องมีกระเป๋าก็ได้อะ
เดี๋ยวเลย
ใช่โอ้โห
ดีเลยดีเลยไม่ต้องนี่เลย
มัน ใช่ แต่ตอนนี้ผมอยากได้อะไรที่แบบมันทำให้ผมบินได้อะไรเงี้ย
ลงมาเพิ่ม
เดี๋ยวผมจะ ทำอะไรที่มันเป็นรองเท้าวิ่งเร็วให้เลยกันนะ เราจะได้วิ่งเร็วกันโอเคป่ะ เดี๋ยวกลับบ้านก่อนฮะเราต้องไปหาทองด้วยอีกภารกิจหนึ่งคือไปหาทองฮะ
ทองหาง่าย
ใช่ทองหาง่ายเนี่ยผมก็เจอถ้ำเหมืองแล้วนะแต่ว่าผมไม่กล้าลงไปผมกลัวผมตาย แล้วผมก็เจ
บ้านเหรอกลับบ้าน
อเศษไม้ของใครสักคน ที่มันต่อข้ามเหมืองไป
พี่เองมั้ย พี่
พี่อยู่ตรงไหนตอนเนี้ยพี่อยู่พิกัดอะไร
ไม่กำลังจะไปถึงแล้วแหละถึงทางกลับบ้าน
เหรอ มันไกลว่ะ
อยากย้อนเวลากลับไป
อยู่ตรงที่เก่า ช่วย เราเป็นเพลงเลย
แต่จะทำให้เรื่องของเรา ดีกว่า
ทำไมมันไกลจัง เฮ้ยรู้สึกแบบ ต้องเดินทางไกลนี่แบบ oh shit
ไม่ต้องรู้สึกอะไรผมนึกถึงเลย
ไปครับเราต้องวิ่งแบบเราต้องใช้สเต็ปเทพแล้วฮะ
ถึงแล้วจะถึงแล้ว
โอ้พี่โค้ด ผมอีก300บล็อกอ่ะมันไกลนะเว้ย
กดติ๊ด
ไปละวิ่งกระโดดเท่ากับเร็วไปแล้วครับ
มีกระโดดทับด้วย
1 วิผมวิ่งได้ประมาณ20บล็อก จะเจอพี่โค้ดประมาณกี่นาทีไม่รู้ผมขี้เกียจคิดโอเค
กำ
กำ
เริ่ม
ผมต้อง
เดินทางกลับบ้านแล้วกลับบ้าน
รีบวิ่งไปฮะ ไปครับผม เฮ้ย อู้ อู้ชีต
แล้วแล้ว
เจ็บว่ะ คือเดี๋ยว part ต่อไปเดี๋ยวค่อยมาสำรวจ Twilight Forest ต่อฮะเพราะว่า
ใช่
ผมต้องการหาที่ที่แบบมันเป็นที่แบบ ที่ที่แบบมันไม่มีต้นไม้อะมันจะมีแต่หญ้าฮะซึ่งที่นั้นมันจะแบบ มันจะอุดมสมบูรณ์ฮะมันจะแบบมีสัตว์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้นไม้
นะเราต้องกวอนนะ
นั่นแหละต้นไม้ก็จะมีต้นเดียวต้นเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันใหญ่นะฮะต้นไม่ทุยไม่ใช่คือมันมีต้นไม้นิดเดียวแต่ว่าต้นมันใหญ่ฮะโอเคแล้วก็ มีสัตว์อะไรแบบนี้เยอะแล้วก็มี อะไรวะมีไอต้นไม้ hexxit เยอะด้วยนะฮะ ซึ่งก็สามารถฟาร์มได้นะฮะ
อะไร
ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ตรงไหนเนี่ยเอา ผม mark คำว่า home ไว้ตรงนี้ไม่ใช่เหรอวะ เอาเฮ้ยเอา บ้านเอา อ้าวชีพี่โก๊ต
ว่า
มารับผมหน่อยสิ
กรรมไม่รู้มองไม่เห็นสิ
เนี่ยพี่เห็นแบบ เห็นหมูตัวหนึ่งปะ
เนี่ยเอาเนี่ยป๊อปเอ็กก็อยู่เอ็กเดินมาแล้วไง
ตรงไหนอะ ตรงไหน
เนี่ยป๊อปที่อยู่นี่ด้านหลัง
ตรงอ้าวโคตรเนียนเออ
ชุดหน่อยขอชุดหน่อย
เอาไป อ้าวเอ้ยเดี๋ยว
ถอดบวก
วันหนึ่งโยนชุดทิ้งให้ก่อนอ่ะเอาไว้
ถอดบวกดิ ก็
ไปโอเคใส่หมวกเหมือนเดิมเป็นไงหมวกผมมันมีอิทธิฤทธิ์ที่แบบโหดร้ายมาก
ไป ต้องดูเลย
เดี๋ยวผมจะสอนเดี๋ยวผมจะพาทำไอ้นี่เว้ยทำต้นรองเท้าให้วิ่งเร็วฮะวิธีทำง่ายๆลองพี่กดอ่ะ
เดี๋ยวมองไม่เห็นบั๊กเดิม
ไม่ออกมาไม่เป็นไรออกมามันจะรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็หายบั๊ก
เอ้า เด้งกลับอีก
ชาตินี้กูจะได้สอนไหมเนี่ย
ดีป่ะ
โอเควิธีทำง่ายๆฮะ ก็ วิธีทำง่ายๆพี่โก๊ตลองกดตัว E ครับผม กดตัว E แล้วก็
ก็
ไปตรง search อะ
search
เห็นไหมตรงที่มันพิมพ์อะตรงที่มันให้พิมพ์อะ เขียน W H
W
W H เอ้ยเดี๋ยวเขียนเป็นไอ้นี่ดีกว่าเขียนเป็น เลขดีกว่า6034 6034
6034นี่ไง
นั่นแหละ แล้วก็ลองกดตัว R ดูฮะนี่คือรองเท้าวิ่งเร็วฮะ
โอ้โหเข้าใจคิดเลย
สังเกตไหมตรงที่มันเป็นเหมือนสายฟ้าเห็นไหม
อะ
ตรงที่มันเป็นเหมือนสายฟ้าตรงกลางอ่ะตรงตอนคราฟตรงกลางอ่ะ นี่ไม่ได้ดูใช่ไหมเนี่ย
รู้
เริ่มรำคาญเสียงตายแล้วฮะ
ลองดู
โอเค เห็นไหม
โอ้ คราฟนี่โคตรเยอะ
ไม่เยอะไม่เยอะพี่ลองดูตรงกลางมันดิ ลองกดตัว R ตรงไอเนี่ยตรงวัตถุดิบตรงกลางมันอะ
อ๋อ
ก็คราฟง่ายอยู่ใช่ปะล่ะ
ใช่
ซึ่งเราต้องไปหาทองก่อนซึ่งไอ้นี่มันต้องใช้ทองเยอะมากเลยประมาณ รองเท้าคู่หนึ่งก็น่าจะประมาณ10ก้อนนี่แหละตอนนี้เรามีอยู่แค่กี่ก้อนเดี๋ยวลองไปสำรวจดูก่อนในบ้าน เรามีอยู่โอ้โหครบพอดีพี่โก๊ตโอเคสร้างได้เลยโอเค
ใช่อ่ะครบเลยเหรอ
เออเนี่ยผมมีอยู่15 15เนี่ยโอเคผมทำแล้ว
โอเคเลย
วันหนึ่งมันทำไงวะ พี่ไปหาแกะให้หน่อยดิไปฆ่าแกะสักตัวหนึ่งสองตัวอะไรเงี้ย
แกะอยู่ไหนวะประเด็น
มันอยู่แถวนี้แหละมันไม่ไปไกลจากตรงนี้หรอก แกะแล้วก็ทองสองอันเดี๋ยวผมคราฟอันนี้รอ
ไว้ไปหาพันหลังๆแล้วกัน
โอ้โหเออก็ได้ก็ได้ก็ได้โอเค โอเค
โอเคครับสำหรับ part นี้ก็แค่นี้กันละกันนะครับเพราะ part นี้เราไปแค่สำรวจว่าได้
ใช่สำรวจ Twilight Forest เดี๋ยว
โอ้
part หน้าเดี๋ยวเราค่อยไปหาต้นไม้ hexxit แล้วก็ไปหาแกะแล้วก็เอามาทำเป็นรองเท้าวิ่งเร็วครับผมโอเคนะฮะก็
นะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับผม โอเคครับเจอกันใหม่ part หน้าครับ ก็จะเป็นยังไงก็อย่าลืมรับชมด้วยนะครับ
โอเคครับไปแล้วครับ bye เจอกัน part หน้าครับผม
โอเค
จบ